จ๋า ขอถามแม่หน่อยนะ สเปคผู้ชายของแม่ ก่อนที่แม่จะเจอพ่อเป็นยังไงสเปค
อืม
สเปคผู้ชายที่แม่แบบ ชอบในฝัน
อืม รูปหล่อ
หล่อยังไงล่ะจ๊ะ
คมขำ
คมขำอ๋อเอาชอบผู้ชายคมขำอ๋อ
อืมคมขำจมูกโด่งตาพองฟันมีเขี้ยว
น่าน น่านผิวผิวต้องขาวดำอะไรอย่างงี้เข้มไหม
<laughs> ผิวดำแดง ผิวเข้มไม่ต้องขาว
โอ้โห โอ้
อาจจะบังจะดูหนังอืม
เดี๋ยวสิ แล้วแม่ได้อย่างที่แม่แบบคิดไว้ปะ
ก็ได้อย่างที่คิด
เออแม่แม่เป็นคนที่แบบว่าตั้งสเปคแล้วได้จริงๆ
อืมมีบุญ
โอ้จริงๆอ่ะได้จริงๆด้วย
อืม อืม
หายากนะคนที่ได้ตรงตามสเปคอ่ะ
น่ะอัลเลาะห์ประทานมาให้
น่าโอเคค่ะ
อืมเนื้อคู่กันแล้วก็ไม่แค้วกันมันเลือกไม่ได้
อืม อ่ามีอะไรจะบอกกับสาวๆที่แบบตั้งสเปคไว้สูงไหมื
อ ม อยู่ที่ใจนะ คิดสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้น
นั่นจริงเหรอ
อืม
เจี๊ยบคิดตั้งนานยังไม่เห็นได้เลย
อืม ยังมาไม่ถึง
มาไม่ถึงแล้วมันหรือว่ามันเลยไปแล้ว
<laughs>
ฮะให้กำลังใจยังไงดีอะ
อืม พอไปสักวันก็มาถึงเองอ่ะ
นะ
อืม
นะคะสักวันต้องมาถึง
เอาละพอยังแม่จะดูหนังก่อน โอ้ยจะสัมภาษณ์เดี๋ยวก่อน